สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง NON คนเลี้ยงไก่เช่นเคยนะครับ
แต่มันบอกว่า
วันนี้ผม มีเทคนิคการออกกำลังกายไก่หนุ่ม แบบง่ายๆมาฝากกันนะครับ สำหรับคนมือใหม่สำหรับคนที่ยังเลี้ยงไก่ไม่เป็นนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคการออกกำลังกายแบบง่ายๆนะครับก่อนอื่นที่จะไปออกกำลังกายกันนะครับผม เช็ดหน้าไก่ก่อนครับเราจะเช็ดหน้าไก่ก่อน เช็ดหน้าครับเช็ดหน้า แล้วก็ลูบน้ำบริเวณ ตามตัวนะครับเพราะว่า นะครับ
แลกกันติดตาม
นะครับ
ตอนนี้กูได้อยู่ประมาณ
แล้วก็ปั้นคอนะครับ
คน ประมาณสี่คน คนติดตาม
ครับ
แต่อีเก้บอก
นะครับวิธีการออกกำลังกายไก่หนุ่มของผมก็คือ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับไก่ตัวนี้ไม่ใช่ไก่หนุ่มนะครับไก่ตัวนี้ เป็นไก่ลูกแซมนะครับผมเอามาเป็นไก่สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ การออกกำลังกายนะครับของผมก็ ใช้ยางรถที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมใช้ซ่องเส้นนะครับเอามาซ้อนรวมกันแบบนี้ครับแล้วก็เอาไก่ใส่ตรงกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวไก่มันจะโดดขึ้นมาเองครับ ถ้าเขาไม่โดดขึ้นมาเราก็เอาไม้ผูกทุ่งแบบนี้นะครับ เอาไว้สะบัดแบบนี้ครับเขาจะโดดขึ้นมาครับ นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะเริ่มไม่โดดนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่ นะครับเขาจะเริ่มไม่โดดแล้วยี่สิบนั่นแหละครับ
มีคนมันไปที่ทำกู
นะครับ ออกกำลังกายวิธีนี้นะครับจะช่วยออกกำลังกาย
กูจะเข้าไปเปลี่ยนชื่อก่อน
ต้นขานะครับทำให้ขา ยืนแข็งแรงนะครับ ไก่ที่ขาอ่อนๆก็สมควรทำนะครับ เพราะว่าจะช่วยออกกำลังกายเป็นขาเขาครับบริเวณขาเขาเนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงยืนดีนะครับบินไม่ล้มนะครับ วิธีการออกกำลังกายแบบนี้จะ ให้กำลังกับ ต้นขาโดยตรงนะครับ นี่แหละครับวิธีการออกกำลังกายไก่หนุ่มก็มีแค่นี้แหละครับ
นั่นแหละมันเป็น
ก็ไม่ต้องออกอะไรมากมายนะครับไก่หนุ่ม ทำสักสิบห้าทียี่สิบทีอะไรครับเพราะว่าเขาก็จะเริ่ม ไม่โดดแปลว่าเขาเริ่มเมื่อยเริ่มหอบแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้ว
แต่เขาเดินมาได้มั้งตาผมก็ไม่ได้
ครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไม่น่าดีกว่า
ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ที่เขามี
เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
นี่มันก็เดิน เอออันนั้นนะนี่นะ